10อันดับสาขาแม่น้ำของที่อยู่ในเรายาวที่สุดอันดับที่10อันดับที่10น้ำเสืองน้ำเสืองมีต้นกำเนิดมาจากแข่งหลวงพระบางแล้วไหลลงสู่แม่น้ำของอยู่เมืองปากเสืองแข่งหลวงพระบางมีความยาวทั้งหมด150 กิโเมอันดับที่เก้าอันดับที่เก้านำคันมีต้นกำเนิดมาจากแข่งหัวพันไหลพานแข่งหัวพันเสียงขวงและหลวงพระบางแล้วไหลลงสู่แม่น้ำขอบอยู่ที่นครหลวงพระบางมีความยาวทั้งหมด175กิโลเมตร อันดับที่8อันดับที่8น้นำเซบังไฟมีต้นกำเนิดมาจากแข่งขมวนหลผ่ลา,านแข่งขมวนและสวัสดเขตมีความยาวทั้งหมด190กิโลเมตรอันดับที่7อันดับที่7น้นำเซโดน มีต้นกำเนิดอยู่แข่งสารวันไหลผ่านแขวงสารวันและจำปรสสักแล้วไหลลงสู่แม่น,น้ำของมีความยาวทั้งหมด195กิโลเมตรอันดับที่หอันดับที่หกน้กนำเซกองมีต้นกำเนิดมาจากแขวงเซกอง ไหลผ่านแข็งเซกองอัตตปือและจำปะสักก่อนที่จะไหลลงสู่เขตแดนของกัมพูชาแล้วไหลลงสู่เม่น้ของมีความยาวเฉพาะเขตแดนของสปปลาว236กิโลเมตรอันดับที่5 อันดับที่ห้าน้ำกระดิง่งไหลพานแข็งคำมวนและแข็งบริคำไซแล้วไหลลงสู่แม่น้ำของอยู่ที่เมืองปากกระดิง่งแข็งบริคำไซมีความยาวทั้งหมด265กิโลเมตร อันดับที่สี่อันดับที่นทีน้ำทาน้ำทามีตนกำเนิดอยู่ที่แข่งหลวงน้ำทาไหลาพานแข่งหลวงน้ำท้าอุดมไซและบ่อกแก้วแล้วไหลลงสู่แม่น้ำขอกอยู่ที่เมืองปากทาแข่งบ่อกแก้วมีความยาวทั้งหมด290กกิโลเมตร อันดับที่สาอันดับที่สามนามนเซบังเฮียงมีต้นกำเนิดมาจากสสอเวียดนามไหลายพานแข่งสวรรณเขตแล้วไหลลงสู่แม่น้ำขงมีความยาวทั้งหมด300กิโลเมตรอันดับที่สองอันดับที่สองนานเงิม มีต้นกำเนิดอยู่ที่แข่งเสียงขวงไล่พานแข่งเสียงขวงหลวงพระบางไส้สมบูรณ์เวียงจันทร์บริคำมไซและนครหลวงเวียงจันทร์แล้วลายลงสู่แม่น้ำของงยู่ที่เมืองปากงึมนครหลวงเวียงจันทร์มีความยาวทั้งหมด350กิโลเมตร อันดับที่หนึงอันดับที่หสาขาแม่น้ำองอยู่ในเราที่ยาวที่สุดคือน้ำอู่น้ำอูมีต้นกำเนิดมาจากแขวงพงศลีไหลผ่านแขวงพงศลีหลวงพระบางแล้วไหลลงสู่แม่น้ำองอยู่ที่เมืองปากอูแขวงหลวงพระบาง มีความยาวทั้งหมด3 9 0กิโลเมตรและนี่ก็คือ10อันดับสาขาแม่น้ำของอยู่ในเราที่ยาวที่สุดขอขอบใจทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามหับสมกาลณากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง่องของพวกเรา